พอมันเด้อ เออ ต้องคือพอมันเด้อ เออ
แต่อารมณ์ดีอยู่เล่าบ่งอแงนอนตื่นใหม่
มาไกลตี
เขามาบ้านเลย
บ้านยังกับบ้านโศกยังกับ
นอน
ๆมันสุกเหลียง
บ้านโศกกะเลียง
เอื้อน
น่ะไปนอนนั่งบ้านโศกกะเลียง
บ่แม่นบ้านโศกสร้าง
โอ้มันสร้างโอ้ก็มาตั้งคนอื่นได้ละคุณ
มันมันบ่คือลูกยายจิตเด้อลูกยายจิต
ปะกิดหวัดดีปะกิด
สร้าง
บ่ปาก
มันสิมักตื่นตรงทางยังยากแต่แม่ทางที่เขาตาบ
เออนั่นล่ะว่าถูกสร้างตัวนั้น
ลูกลูกดูลูกดู
ออก เออ
โดดดีดงโดดดีดง
เห็นหมูกับหาว
นี่แหละ อุ้มขึ้นเด้อยันกวนให้แม่กิดเบิ่ง
ขา
โอ้ย
ลูกลูกลูก มา
ห้องเสียไผวะ หึ
ห้องใส่ยาย
มันพ่อปิดแล้วบ่อายรถน่ะ
ห้องเสียยายปุ่นบ่
ยายหยอกมันทีแรกนะ
เฮ้ย
โอ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นได้ไหมเอาแม่น้องคนน่ะนอนมาได้รู้ตื่น
เอ้ยห้องเสียไผ จัก
เออก็เบิ่งแต่มันสิห่วงแล้วก็ห่วงนอนบ่ได้ดอก
เจ้านอนได้บ่
เดินเด้อ
จ้า
มันร้อยพริกดีคือหยังนี่
เดี๋ยวเบิ่งผู้นั้นเดี๋ยวเบิ่งผู้นี้เด้อเดี๋ยวนี้เพิ่นเดี๋ยวเห็นหมู่หลาย
โอ้ยปิดหน้าไว้ปิดหน้าไว้อยากอายปิดไว้
เพิ่นเดี๋ยวเห็นหมู่หลายเพิ่นเลยห้าว ปิดแล้วนอนเอาผ้าปิดหน้า
เออ
บ่ปิดบ่ได้นอนบ่หลับ
เอาเกิดอยู่ในดงอิสลามเนาะ
ต้องเอาผ้าปิดหน้า มากอดได้ไหม
ดูอีกว่า
ยังแกไม่ได้อิสลามอ้อมขางว่าแบบ
ย่าก็ซอยคุยออกจากดังมันเมียนปิดที่เก่า
อ่า อืม
อ้อมขางว่าแบบไม่ได้อิสลามในขางบ้านขาง
เออ ดงอิสลามติล่ะ
แล้วมันสิหนีบค่อยมึงออก
เออ
หนีบหำมัน
เบิ่งขึ้นขาขึ้นแขนขึ้น
ซุ่มหนีบความแขกซุ่มแขก
แขว
โอ้ย
บาดเปียเปียเอา
อิสลาม
เอ้ย เอ้ย
กำลังหาวแล้ววะนี่
ลูกลูกได้ไหม ลูกบ่ลูก บ้านไหนล่ะบ้านไหนล่ะบ้านฮะ บ้านย่านี่เนี่ย อ่าลูกบ่แย่ว่า
ลุกบ่คนนะ
แย่
อุ้มอุ้มน้องไหวบ่
แย่อุ้มไว้บ่แย่หึ
อุ้มบ่ไหวดอก
อุ้มบ่ไหวดอก อุ้มบ่ไหวดอกแต่สั่น
แต่หัวขวนมันพุ่น
น้องสิแง่ก็ใหญ่แล้ว
นั่นนั่นน้องเล็ก
นั่นน้องสิปีนเราเห็นบ่นั่น
ฝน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  อูมันตื่นอยู่เด่น
โอ้ย
พลิกบัดเดียว
อุ้มอะไรเนี่ย
อยากอุ้มน้องหลายน้องสิ
ไว้เอาบ่ทันเด้นั่น
โอ้ย
ได้แขนให้เอา
เบื้องหน้าดู
โอ้ย
ให้ย่าเบิ่งหน้าดู
ผู้หายครับ
ให้
ผู้